ครูโกหกอ่ะ
ครูโกหกอะไร
ในครูบอกให้กาทุกข้อแล้วจะได้ผ่านไง
ใช่ครูพูดไง
ทำไมผมไม่ผ่านอ่ะ ทำไมผมได้ศูนย์อ่ะ
แล้วมึงกาครบเหรอ
ครบดิวะ มึงดู ครูโกหก เอ้ยพร้อมมากวันนี้
อ้าวนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
หน้าตาลูกดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะวันนี้เรามีสอบปลายภาคเก็บคะแนนกันนะคะอ่านหนังสือมาครบหรือยังพร้อมไหม
ไม่พร้อมค่ะ
แต่ผมพร้อมครับ ไม่หัดอ่านหนังสือไงพวกมึงอะ โง่กันดาร
โอ้โหจะบอกว่าการสอบครั้งที่แล้ว คะแนนเด็กๆทุกคนในห้องนี้ น้อยไม่ใช่น้อยธรรมดาน้อยแบบเบะปาก ก็คือน้อย เป็นอะไรกันลูกเป็นอะไรกัน
เออทำไมไม่อ่านหนังสือกันวะฮะ
ครูหมายถึงเธอนะเนี่ยจะแปน น้อยมากมีข้อสอบอยู่สามสิบเธอกาไปห้าเธอหลับเหรอ
โง่กันดาน
เออโง่กันดานมากเลยนะ
ผมกาข้อสอบไม่ทันจริงๆครับครูเป็นสี
เออพอแล้ว โตมหกแล้วจะมาใช้น้ำตาเรียกร้องอะไรก็ไม่รู้ฟังครูแล้วกันมีวิธีกาให้ครบมีสามสิบกา
สามสิบ
มีหกสิบกา
หกสิบ
แต่วันนี้มีสามสิบข้อกาให้ครบนะลูกนะค่ะครู
จริงเหรอครับ
จริง
กาให้ครบ
อืม
จะได้คะแนน
ดีมาก
ครูคะ
เอาข้อสอบไปแจกเพื่อนลูก
ได้เลยค่ะ
ได้กระดาษคำตอบพร้อมคะแนนที่ครูตรวจเสร็จแล้วหรือยังเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
ค่ะ พอใจกันไหมคะลูกก้อย เป็นอะไรอ่ะ
ครูหนูเหลืออีกสองคะแนนจะเต็มแล้วค่ะเนี่ยโอ้ยครูบอกว่าฉันฉันเหลือคะแนนเดียวผ่านนี่เนาะ เนี่ยถูกครูเดี๋ยวถ้าทำเราก็ต้องทำให้ได้เต็มถูกไหมคะครูขา
จริงเอางี้แล้วกันรอบหน้าลูกต้องเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ครูว่าลูกสองคนน่ะมีสิทธิ์คะแนนเต็ม
ได้ค่ะครู
คนอื่นล่ะว่าไงบ้างลูก
ไม่พอใจ
อะไรไม่พอใจอะไร
ครูโกหกอ่ะ
ครูโกหกอะไร
ในครูบอกให้กาทุกข้อแล้วจะได้ผ่านไง
ใช่ครูพูดไง
ทำไมผมไม่ผ่านอ่ะ ทำไมผมได้ศูนย์อ่ะ
แล้วมึงกาครบเหรอ
ครบดิวะ มึงดู ครูโกหก
ทำไมนายก้าวเธอจะบอกว่าเธอจะช่วยนายเจแปนน่ะ
ผมอยากบอกครูว่าผมไม่เข้าใจครับครู
เออ
ทำไมครูถึงใจดีขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
ที่ยังให้มันอยู่ในชั้นนี้เป็นผมนะผมไล่มันไปเรียนประถมแล้วเนี่ย
ทำไมวะ
มึงบ้าปะเนี่ยใครเขาให้กาแบบนี้
ก็ครูเป็นสีพูดอ่ะให้กาทุกข้อกูกาทุกข้อเลยนี่ไงทำไมยังไม่ผ่านอ่ะ
โตมายังไงวะโอ้ถึงว่า
มีใครอีกไหมเนี่ย
ผมครับครู
นายบอลมีอะไรอีกอะ
ผมกาครบทุกข้อเลยครับ
แล้วคะแนนเป็นยังไง
ไม่ผ่านครับ
กาครบทุกข้ออย่าบอกนะว่าเธอกาเหมือนนายเจแปนอะ
โอ้โหผมไม่โง่แบบนั้นหรอกครับครู
แล้วเธอกายังไงให้มันได้คะแนนศูนย์นะฮะ
ผมกาแบบนี้กาแบบนี้
ไหนก้าวเธอดูสิ
โอ้โหชัดเลยไอ้นี่มีแววเป็นศิลปิน
มันยังไงอะ
ก็ครูบอกให้กาทุกข้อนี่กากา
ใช่ครับครูกาทุกข้อครับไม่มีหงสักข้อเลยครับ
ทุกคนคะ กล่าวคำล่ำลานายเจแปนกับนายบอลเพราะปีหน้าเขาคงเรียนซ้ำกับน้องมหนึ่ง ทุกคน one two three ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตึงตาจนกว่าจะพบกันใหม่